ขั้นตอนของการฝึกนะครับจำไว้เลยคำสั่งนี้สำคัญสุดคือคำสั่งว่าคอยนะตอนแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะอยู่ใกล้ๆเขาก่อนนะอยู่ใกล้ๆเขา แล้วค่อยๆถอยห่างออกมานิดนึง แล้วเราค่อยๆถอยห่างแต่ว่า ในช่วงฝึกแรกๆก็คือให้ดูนะว่าน้องอ่ะมีความตื่นตระหนกไหมมีความนิ่งไหมเมื่อเราออกคำสั่งว่าคอยเขาคอยเราหรือไม่นะครับดูนะครับคอย คอย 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 เห็นไหมฮะ แล้วก็รอดูคอย คอย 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 อ่าพอได้ระยะเวลาหนึ่งก็ลองใช้คำสั่งเรียก มามานี่เรา เห็นไหม